เฮ้เพื่อนๆเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็วันหยุดค่ะนะคะ Mayjin ก็เลยอัดคลิปว่างๆนะคะ มาบอกเคล็ดไม่ลับสำหรับสาวๆแล้วก็หนุ่มๆด้วยก็ได้ค่ะสำหรับใครที่บอกว่าอุ้ยเนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงของ Mayjin ตลอดตลอดเลยนะคะ เกี่ยวกับหุ่นนั่นเองนะคะ จะบอกว่าเมื่อก่อนนี้นะคะถ้าเกิดใครรู้จักกันมานานแล้วก็จะรู้เลยว่าเราเป็นคนที่อวบเลย แล้วเราก็จะพยายามแก้ปัญหาทุกอย่างเลยนะคะ ให้มีหุ่นที่ดีขึ้นนะคะ ก็ไปล้อมาหมดตลาดโลกแล้วก็ว่าได้นะคะ เพื่อนก็จะรู้เลย คอยกดกดกดสั่งตลอดตลอดเลยนะคะ แล้วก็มาเจอค่ะหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ อันนี้ก็กินมาได้ประมาณ 2 เดือนแล้วนะคะ รู้สึกว่ามันโอเค แล้วก็หลายคนก็ inbox มาถามด้วย เพราะฉะนั้นในวันนี้ว่างก็เลยมาบอกไปเลยละกันนะคะ กับนี่เลยแช่แด Caroline ค่ะนะคะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทานมาได้ประมาณ 2 เดือนแล้วนะคะ ซึ่งใน 1 กล่องเขาก็จะมี 30 แคปซูล แคปซูลของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ทานง่าย เพราะว่าเป็นคนที่แบบไม่ชอบอะไรยุ่งยากแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาก็ 1 เม็ดนะคะ ตื่นเช้ามาปุ๊บก็ทานเลย 1 เม็ดก่อนอาหารเช้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะสาวๆก็ตื่นมากินเลย 1 เม็ดแล้วก็กินอาหารได้ปกติเลยนะคะ เพราะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะชอบลดอาหารหรือว่าอดมื้อใดมื้อหนึ่งก็กิน 3 มื้อปกติ แต่ว่าเราก็เลือกรับประทานอาหารที่ค่อนข้างที่จะควบคุมน้ำหนักไปด้วยในตัวเนาะมันก็จะ